ขณะนี้ผมกำลังชี้ให้พี่น้องเห็นว่าดุลอำนาจกำลังเปลี่ยนไป จากท่านผู้นำไปสู่ท่านหัวหน้ามุ้ง
มีม็อบขึ้นมามีกลุ่มคนขึ้นมาใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือในการปลูกฝังทางความคิดครอบงำความทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จึงเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดการจลาจลและเข้าสู่กระบวนการก่อการร้ายเผาตู้ยามตำรวจตามพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ในหลายจุดตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นม็อบทะลุแก๊สล่าสุดก็ลุมทำร้ายตำรวจตอนนี้ตำรวจก็สามารถทำการจับกุมผู้ต้องหาได้เป็นจำนวนมาก คลิปนี้คลิปเดียวคงทำให้หุ้นส่วนเข้าใจมากขึ้นนะ คำพูดของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่ใช้คำพูดวาจาภาษานะครับบอกว่า เป็นคนที่เห็นต่างเป็นนักเคลื่อนไหวสิ่งเหล่านี้เป็นวาทกรรมของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าหรือกบฏของแผ่นดินตามคำพิพากษาของ ศาลรัฐธรรมนูญนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเราเริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนๆกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของมาตรา 112 นะครับที่มีการโต้แย้งกันมาหนักหนาฮะปรากฏว่าเอาละไปดูคลิปนี้น่าสนใจฮะมีสื่อทำขึ้นมาก็นำมาเสนอจบในคลิปเดียวใครพูดจริงไม่จริงไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
อยากฝากอะไรถึงนักกีฬาการเมืองบ้างคะในตอนนี้
กีฬาสีไม่มีหรอก
ปกติแล้วเราก็จะถือว่าเมื่อเสนอก็มาตามข้อบังคับก็บังคับให้ ต้องบรรจุภายในกี่วัน เพราะนั้นกรณีเช่นนั้นก็ต้องทำไปตามข้อบังคับนะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีกฎหมายอย่างเดียวกันเสนอก็มาก็สามารถที่จะนำก็มาบรรจุต่อเนื่องกันไปได้และเวลาพิจารณาก็สามารถรวมพิจารณาไปได้ครับ
อันนี้เราคาดว่าจะน่าจะนำสามารถเข้าที่ประชุมรัฐสภาพิจารณาวาระ
เสนอมาก็อย่าง ผมคิดว่าอย่างเร็วก็ปีใหม่ อย่างเร็วก็ปีใหม่ไปแล้วเพราะว่า <coughs> สำหรับ ปี 64 เนี่ยก็ สัปดาห์หน้าจะเป็นการประชุมสัปดาห์สุดท้าย ครับผมเพราะฉะนั้นก็คงปีใหม่ไปแล้วยังไงก็หนีไม่พ้นปีใหม่ไปแล้วครับ
ขณะนี้ผมกำลังชี้ให้พี่น้องเห็นว่าดุลอำนาจกำลังเปลี่ยนไป จากท่านผู้นำไปสู่ท่านหัวหน้ามุ้ง และช่วงไหนหัวหน้ามุ้งไม่รู้สึกพออกพอใจก็สามารถที่ทำให้สภาล่มได้ ในทางกลับกันพี่น้องเรามองกลับนะครับ วันนี้พรรคฝ่ายค้านพรรคใหญ่ กำลังสะสมไพร่พลนะฮะ ที่ผมใช้คำว่ากำลังสะสมไพร่พลเพราะว่า อดีตสสที่ออกไปเนี่ยกำลังเริ่มทยอยกลับเข้าสู่พรรคของตัวเองก็คือพรรคเพื่อไทย แม้แต่บางกลุ่มที่เคยอยู่พรรคไทยรักษาชาติและตอนนี้ไปตั้งพรรคใหม่ก็ ไม่ดำเนินการต่อก็กลับพรรค เพื่อไทย เรามองในเชิงของฝ่ายค้านเนี่ยเขาสะสมไพร่พลนะครับเพื่อเตรียมพร้อมการเลือกตั้งระบบบัตร2ใบ ขณะเดียวกันในฝ้าของรัฐบาลเองเนี่ย ความเป็นเอกภาพไม่มี ดุลอำนาจมีปัญหา งั้นถ้าเดินแต้มต่อไปอันตรายนะผมมีความรู้สึกงั้นนะฮะ สิ่งที่ผมจะต้องมาพูดวันนี้เนื่องจากว่าต้องการจะฝากไปยังท่านผู้นำคือท่านกำลังเดินแต้มไปสู่ระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบที่เคยสร้างปัญหาในอดีตที่ผมเตือนแล้วเตือนอีกนะฮะเพราะผมเป็นห่วงประเทศ เตือนแล้วเตือนอีกเพราะกังวลเป็นห่วงปัญหาประเทศที่จะกลับไปสู่ระบบเผด็จการรัฐสภา
ดิฉันไม่สบายใจนะคะ ว่าองค์ประชุมเป็นของรัฐบาล องค์ประชุมต้องเป็นของทุกคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็เคยเป็นรัฐบาลนะครับ เราโดนรับในห้องประชุมวันละ5 ครั้ง5 เวลา walk out เป็นเรื่องปกติเลยไปดูเทปกันก็ได้
สิ่งที่พวกท่านควรจะทำคือการเน้นย้ำกับเพื่อนสมาชิกภายในพรรคของพวกท่านให้มาทำหน้าที่
ท่านไปเอาองค์ประชุมไม่ครบพวกผมยินดีทำงานต่อ ตอนเป็นรัฐบาลกระเฮี้ยนกระหือรือ
ถือว่าองค์ประชุมไม่ครบผมขอปิดการประชุมนะครับ
ประเด็นแรกก็คือว่าการเสนอกฎหมายโดยสสนั้นโดยปกติ ฝ่ายค้านที่นั่งอยู่ในสภาในขณะนั้น ก็ได้ร่วมอภิปรายและสนับสนุน แต่เวลาแสดงตนไม่แสดงตน ซึ่งผมคิดว่ากรณีดังกล่าวนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ถ้าหากฝ่ายค้าน ไม่เห็นด้วยในกฎหมายใดต้องการจะวีโต้หรือคัดค้าน ฝ่ายค้านก็มีสิทธิ์ที่จะ walk out สมัยก่อนนะครับหรือมีสิทธิ์ที่จะแสดงตน แต่ตอนนี้ฝ่ายค้านไม่ได้ยึดหลัก ในการพิจารณากฎหมายร่วมกันในสภา เพียงแต่มองว่า ถ้าฝ่ายรัฐบาลนั่งอยู่น้อยตัวเองก็จะไม่แสดงตน ซึ่งถ้ามองอย่างนี้ก็คิดว่าเป็นการทำงานของฝ่ายค้านเป็นแค่เกมการเมือง ประการที่สองเสียงข้างมากต้องเป็นความรับผิดชอบของฝ่ายรัฐบาลนะครับ รัฐบาลจะต้องมีความรับผิดชอบ ผมได้เรียนกับประธาน วิปรัฐบาลไปแล้วว่าเราต้องมาวิเคราะห์ ในการที่ ว่าใครที่จะทำให้องค์ประชุม ไม่ครบ คนนั้นต้องรับผิดชอบไม่นั้นสภาก็จะเสียหายนะครับ
ดูคลิปนี้คงสามารถที่จะอธิบายได้ภายในคลิปเดียวว่าใครพูดจริงใครไม่พูดจริง นะครับการดูคลิปเรื่องของมาตรา 112 มีการโต้เถียงคำกล่าวอ้างของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้า นะครับที่ปัจจุบันโดนมาทั้งมาตรา 112 โดนทั้งมาตรา 116 แล้วก็ดูทั้งโดนทั้งมาตรา 113 ปรากฏว่าโดนกันละนาวและที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญก็มีการชี้ นะครับว่าการกระทำของคนกลุ่มนี้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไม นะครับคำพูดวาจาภาษาอ้างว่าคนเห็นต่าง นะครับอ้างว่าเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง กำลังเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้และคำพูดเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดและการแสดงออกทางกฎหมายหรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับการกระทำของคนเหล่านี้นะครับสามารถตรวจสอบง่าย นะครับเพราะปัจจุบันเรามีสิ่งที่เรียกว่า New Media หรือสื่อใหม่นะครับการกระทำความผิดของเราเนี่ยถ้ามีการถูกเผยแพร่มาแล้วนะครับบนสื่อสังคมออนไลน์ก็สามารถนำเป็นพยานหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับ ปัจจุบันนี้คือข้อดีนะครับเรื่องของการปฏิบัติต่อการปกครองส่วนคำพูดวาจาว่า นะครับคนเห็นต่างแสดงความคิดเห็นไม่ได้ นะครับวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้ นะครับแล้วก็คำพูดว่าจะเอาความจริงมาพูดไม่ได้ คำพูดวาจาภาษาเหล่านี้นะครับเป็นวาทกรรมโกหกหรือ liar เป็นทฤษฎี liar หรือทฤษฎีการโกหกใช้หลักการโกหกซ้ำๆโกหกซ้ำๆโกหกซ้ำๆล่าสุดนะก็มี เรียกว่านางงามออกมาพูดบอกว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยนักการเมืองก็บอกว่าประเทศไทยต้องเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ การเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ คือไม่มีพระมหากษัตริย์นะ เหมือนกับประเทศอะไรสหรัฐอเมริกาการเหมือนกับสหรัฐอเมริกานั่นหมายความว่าอย่างไรยกตัวอย่าง ก็เลือกตั้งแล้วมีประธานาธิบดีเลย นะครับนั่นหมายความว่าก่อนที่จะมาเป็นสหรัฐอเมริกาเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะ สงครามฮะ ก่อนที่จะมีฝรั่งเศส นะครับหลังจากมีกษัตริย์ถูกล้มกษัตริย์สงครามมายาวนานกว่า10ปี ประเทศอื่นๆแม้กระทั่งจีนหรือประเทศอื่นก็มีลักษณะเดียวกันประชากรภายในประเทศล้มตายไปกว่า 10% หรือกว่า10ล้านคนโดยอัตราเฉลี่ยอย่างจีนก็ตายไป10กว่าล้านคน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม นะครับรากเหง้ากว่าจะเข้าสู่สภาวะปกติตายกันเป็นเบื่อสงครามไม่สิ้นสุดประเทศที่สวยงามอย่างซีเรียอย่างอัฟกานิสถาน นะครับหลังจากไม่มีกษัตริย์ก็กลับกลายเป็นสงครามฮะ สงครามใหญ่นะไม่ใช่สงครามธรรมดา นะครับในประเทศไทยเราเกิดสงครามตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันหลายยุคหลายสมัย นะครับตั้งแต่สมบูรณาญาสิทธิราชมาก็เกิดสงคราม นะครับพอเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครอง2475ก็เกิดสงครามยาวนานมากรบกันที่ทุ่งบางเขนตายกันไปหลายหมื่นคน นะครับระหว่างคณะราษฎรกับพระองค์เจ้าบวรเดชตอนนั้นฝ่ายเจ้าแพ้นะครับจากนั้นก็เกิดสงครามกันอีกเป็นสงครามกลางเมืองเลยสาเหตุหลักๆเรื่องของการล้มล้างการปกครองคำพูดวาจาเรื่องของมาตรา 112 มาตรา 112 ไม่ได้คุ้มครองบุคคลนะฮะเป็นการคุ้มครองประมุขของรัฐ นะครับการทำร้ายเจ้าที่ก็ไม่ได้คุ้มครองบุคคลนะเป็นการคุ้มครองเจ้าที่ของรัฐนะก็เป็นมาตราอื่นๆนะการดูหมิ่นก็จะมี3ลักษณะดูหมิ่นบุคคลดูหมิ่นเจ้าที่ของรัฐดูหมิ่นตุลาการแล้วก็ ดูหมิ่น สถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งถ้าสถาบันพระมหากษัตริย์ ถูกดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาลายคือใช้คำโกหกหรือ liar ทุกๆวันเนี่ย นะครับก็จะส่งผลทำให้ได้รับผลกระทบกระเทือนต่อการปกครอง ปัจจุบันกลุ่มที่ถูกจับกุมดำเนินคดีตอนนี้ เป็นกลุ่มที่โดนมาตรา 112 ตอนนี้เอาตัวไม่รอดนะครับคำพูดวาจาภาษาที่ไปพูดดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์จนถึงขณะนี้ไม่มีหลักฐานไปยืนยันว่า ข้อมูลคำพูดวาจาภาษาของเขาเป็นเรื่องจริงนะครับก่อนหน้านี้มาตรา 112 หายไปนานแล้วหายไปหลายปีไม่มีการใช้กฎหมายลักษณะดังกล่าวแต่ พอมีม็อบขึ้นมามีกลุ่มคนขึ้นมาใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือในการปลูกฝังทางความคิดครอบงำความทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์จึงเกิดการชุมนุมประท้วงเกิดการจลาจลและเข้าสู่กระบวนการก่อการร้ายเผาตู้ยามตำรวจตามพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร ในหลายจุดตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็นม็อบทะลุแก๊สนะล่าสุดก็ลุมทำร้ายตำรวจตอนนี้ตำรวจก็สามารถทำการจับกุมผู้ต้องหาได้เป็นจำนวนมาก คลิปนี้คลิปเดียวฮะคงทำให้หุ้นส่วนเข้าใจมากขึ้นนะ คำพูดของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่ใช้คำพูดวาจาภาษานะครับบอกว่า เป็นคนที่เห็นต่างเป็นนักเคลื่อนไหวสิ่งเหล่านี้เป็นวาทกรรมของกลุ่มขบวนการล้มเจ้าหรือกบฏของแผ่นดินตามคำพิพากษาของ ศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เป็นดินโดยทาง ที่โดยกรรมที่พระองค์ทรงให้ไว้ ซึ่งสารจะทุกที่ที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครทำที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างนี้เกดีจงพระบารมีขออิ่มถึงน้ำตา ตายที่ไอที่บายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชา ว่าไงเราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม